เราได้เดินทางมาถึงที่ Outlet Bass Pro แล้วก็ถือว่าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของแคลิฟอร์เนียครับ บริเวณที่นี่ทั้งหมดนี้นะฮะผมเดินไปหลาย ๆ ร้านแล้วนะครับ จะเห็นนะฮะว่ามีทั้งเสื้อผ้ามุมหลากหลายครับ มีหนังสือ มีทั้งกระเป๋า มีทั้งของฝากต่าง ๆ นะครับ ด้านนู้นนะเป็นของแท้ 501 นะครับ แล้วรู้สึกว่าจะมีพวกรีวายเข้ามาเกี่ยวข้องเป็น original นะครับ เรามาดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ พวกนี้ถือว่าเป็นรีวายของแท้ทั้งหมดนะ ราคาไม่แพงครับ 39.99 US ดอลลาร์ครับ แล้วตรงนี้เองฮะจะมีแบรนด์นะครับเขียนชัดเจนเลยนะครับ เป็นแบรนด์โลโก้ของรีวายนะครับ รุ่นนี้หายากมากในเมืองไทยนะครับ พวกนี้นะครับ นี่ก็เช่นกันครับ นี่เป็นพวกกางเกงนะครับ แล้วกลุ่มสินค้าพวกนี้ที่ Outlet นะฮะราคาจะถูกมาประมาณเกือบ 50%นะครับ มุมตรงนี้เป็นกางเกงยีนครับเชิญครับ กลุ่มคณะนักศึกษาหลักสูตรปริญญาเอกบริหารการพัฒนาองค์การของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยากำลังเลือกสรรสินค้าที่จะนำไปฝากเพื่อนๆ รวมทั้งคนที่ฝากเงินมาซื้อของในครั้งนี้ครับ แน่นอนครับเรามีสินค้าที่มาจากต้นตำรับของอเมริกาเลยครับ และที่นี่ฮะเป็น outlet ที่น่าสนใจส่วนหนึ่งนะครับ ราคามีตั้งแต่ราคา 39.99 US ดอลลาร์นะครับของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ แล้วฮะคนนี้ครับคนต้นแบบวันนี้นะฮะสวัสดีครับพี่ ได้อะไรหรือยัง ได้เกงยีนครับนะครับท่านพันตำรวจโทสุภมงคลถนอมนิ่มครับมาด้วยนะครับ รู้สึกว่ามี ตุงกระเป๋าเลยฮะตอนนี้กำลังจะดูนะครับว่าจะซื้ออะไรไปฝากคนที่รักที่สุดนะครับ มุมถัดไปฮะจะเป็น สินค้าที่มีความหลากหลายครับ มุมนี้จะเป็นมุมเสื้อผ้านะครับยี่ห้อดังๆ เมื่อสักครู่นี้เราไปดูรองเท้า ไปดูของ gift shop เล็กๆน้อยๆนะครับของอเมริกาจะนำไปฝากที่คนที่บ้านนะครับ เอาละครับวันนี้ทั้งวันนะครับเรามีโอกาสมาพักที่นี่แล้วก็มาดูสถานที่ที่นี่นะฮะเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนของมเจ้าพระยาเราวันนี้ครั้งนี้คงจะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้รวมทั้งมาหาของตุนกลับบ้านครับเดี๋ยวลองดูบรรยากาศดูภาพรวมนะครับแล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ